ไปกันที่เรื่องต่อไปซึ่งนายกรัฐมนตรีได้มีการหารือคณะนักธุรกิจเกาหลีใต้บอกว่าให้เดินหน้าผลักดันการแลกเปลี่ยนความรู้การลงทุนครับโดยเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้หารือคณะนักลงทุนและนักธุรกิจเกาหลีใต้จำนวน 27 คนนำโดยนายอีฮักยองรองประธานรัฐสภาสาธารณรัฐเกาหลีอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเกาหลีประจำประเทศไทยและผู้แทนจากบริษัทชั้นนำของเกาหลีใต้นายกรัฐมนตรีก็ย้ำเลยครับว่าประเทศไทยและประเทศเกาหลีใต้นั้นมีศักยภาพที่จะขยายความร่วมมือกันได้อีกเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง smart electronics พลังงานสะอาดดิจิทัลและ AI กันด้วยครับพร้อมทั้งยังมีเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าและก็ได้มีการแสดงความยินดีต่อแผนการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมเกาหลีใต้แห่งแรกในประเทศไทยบริเวณเขต EEC โดยทั้งสองฝ่ายนั้นจะเร่งลงนาม MOU ในโอกาสแรกครับส่วนทางด้านผู้แทนอุตสาหกรรมของเกาหลีใต้ก็ออกมาระบุแล้วครับว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับประเทศไทยในหลายอุตสาหกรรมทั้งก่อสร้างเหล็กการผลิตและดิจิทัล AI โดยนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยก็ยืนยันเลยครับว่าประเทศไทยนั้นพร้อมอำนวยความสะดวกในการลงทุนของเกาหลีใต้ในทุกมิติกันเลยทีเดียวพร้อมเชิญชวนนักลงทุนในสาขาแปรรูปอาหารสุขภาพและการรักษาพยาบาลและก็เน้นย้ำความสำคัญของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการลงทุนในประเทศไทยเพื่อให้การลงทุนนั้นเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งสองฝ่ายครับพี่น้อง